ไม่เดินมาทำไมวะ
เอาใหม่เอาใหม่ take two take two
จ้าแนว สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์เอส หมอเอสนะครับ วันนี้อยู่กันที่เดอะแอลลี่รามอินทรานะครับ วันนี้ก็จะมานี่นะ อาบน้ำกุ้งนะ บ่อออนเซ็นนะ โอ้ยโอ้ยร้อนจังเลย โอ้ยโอ้ยร้อน โอ้ยโอ้ย นี่นะเราต้องดูแลดี ถูหลัง โอ้ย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 จักรจี้โอ้ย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 จักรจี้โอ้ยโอ้ย นี่นะนี่นะ ดูไว้นะทุกคน
เรามาสัมภาษณ์กุ้งนะว่าฟินไหม
ผมฟินมากเลย
อุ้ยมีแต่ไอ
ผมฟินมากเลยครับ วันนี้เป็นอาจารย์เขาดูแล
เอ้ยไอขึ้นกล้อง อ่า
อาจารย์เขาดูแลดีมากเลยครับไอขึ้นไหมอาจารย์ ขึ้นไหมอาจารย์
อยู่ๆก็มีเอฟเฟกต์หมอกให้อ่ะ
เอา สมาชิกหายไปตัวนึง
อ๋อ เรียกว่าสมาชิกเลยเหรอ
ลูกค้าของเรานะครับ ชิงไปแล้วนะครับ ชิงจากออนเซ็นเราไปแล้ว ตอนนี้นะครับก็ทำการถูสบู่ถูตัวนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจักรจี้จักรจี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจักรจี้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เหมือนลูกค้าจะเริ่มพอใจแล้วนะครับ ก็ต่อไป จะเป็น พิธีการ
อ๋อ
ไปก่อนให้ลูกค้าพักก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมา ถูสบู่ ถูสบู่ สมุนไพรเขาเรียกว่าใบบัวบก นี่นะครับ
เออ
ลูกค้าร้านเราเนี่ยกรุบกรอบมากอ่ะ สมกับการที่อาบน้ำให้ ขัด หลังถูสบู่ เยี่ยมจริงเลยครับโปร
อ๋อจบรายการจบรายการ
ผมไม่เคยดูจบแบบมันจบไงวะ
<laughs>
ไม่เคยดูจบมันจบไงวะ
เราก็จบไปเท่านี้นะครับ
แล้วก็ ขอบคุณ ทุกคนที่มาดู วันนี้ The Alley รามอินทราสุกี้ตี๋ใหญ่ ขอบคุณมากครับ
คอมเมนต์มาได้ใครอยากให้เราไปที่ไหนอีก
แนะแนวครับ